สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ จากบ้านเชนทุเรียนนะครับ วันนี้เราลงอีกคันหนึ่งนะครับผม วันนี้วันจันทร์วันที่สี่เดือนกรกฎาคมนะครับ มาใหม่อีกคันครับ สวยๆเลย เป็นทุเรียนเกรด A เลยนะครับ นี่เลยครับ เป็นไงบ้าง
ใหญ่ดีครับ
สวยไหม
สวยมากเลยครับผม สวยสวยเลยไซส์กำลังสวยครับสองโลถึงห้ากิโลครับ อ่าลงลงไปลงไป
นี่นะครับ ลงทุกวันนะครับผม มีแต่ไซส์เบอร์สวยเลยนะครับ น้ำหนักสองโลถึงห้าโลนะครับ รับประกันเนื้อนะครับผม แวะมาดูมาเลือกกันได้ครับ วันนี้มี สองราคาเหมือนเดิมนะครับ ราคาส่งอยู่ที่ เบอร์สวย วันนี้นะครับเบอร์สวยวันนี้ยกเข่งโลละร้อยสิบบาทนะครับผม เบอร์รอง ก็ราคาลดลงมาอีกนะครับ ร้านอยู่ถนนสุขุมวิทก่อนถึงบิ๊กซีพัทยาใต้นะครับ เรามีของให้ลูกค้า ทุกวันนะครับ มีจำหน่ายทั้งปีเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นไซส์กำลังกำลังเลยครับ สองโลกว่าๆถึงห้าโลครับ ส่วนมากจะเป็นไซส์สองโลถึงสี่โลมากกว่านะ